โรงเรียนวัดบางเตยนอก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขต1 ขอนำเสนอรายงานผลการดำเนินงาน โครงการฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss Recovery ด้านการอ่าน การเขียน และคิดเลขเป็น ของนักเรียนโรงเรียนวัดบางเตยนอก โรงเรียนวัดบางเตยนอก เป็นโรงเรียนขนาดกลาง บริหารงานโดยว่าที่ร้อยตรีธีรพลทวี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางเตยนอก และนายวิรัต ลิ้มธนาวานิช รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางเตยนอก โดยมีนักเรียนทั้งหมด 349 คน และบุคลากรทางการศึกษา 20 คน เปิดการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ที่ผ่านมา โรงเรียนวัดบางเตยนอก ปัญหาที่พบ นักเรียนชั้นป.1 ถึงป.6 พบว่ามีพัฒนาที่ถดถอยด้านการอ่านไม่คล่อง จำนวน 86 คน คิดเป็นร้อยละ 28.66 มีการพัฒนาถดถอยด้านการเขียนไม่คล่อง จำนวน 64 คน คิดเป็นร้อยละ 21.33 มีพัฒนาการถดถอยด้านการคิดเลข จำนวน 76 คน คิดเป็นร้อยละ 28.33 จึงได้แก้ปัญหาโดยใช้โครงการ 8 กิจกรรมอย่างต่อเนื่อง โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ 1. ผลผลิต Output 1.1 เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการด้านการอ่าน การเขียน การคิดเลขเป็น ของนักเรียนโรงเรียนวัดบางเตยนอก 2. เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ สามารถนำกระบวนการคิดไปใช้ในชีวิตประจำวัน 1.3 เพื่อฝึกทักษะทางสังคม ได้แก่ การอยู่ร่วมกัน การทำงานร่วมกัน ยอมรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน 2. ผลลัพธ์ Outcome 2.1 นักเรียนมีทักษะการอ่าน การเขียน การคิดเลขเป็น มีความสามารถตามมาตรฐานชั้นปี 2.2 นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ สามารถนำกระบวนการคิดไปใช้ในชีวิตประจำวัน โรงเรียนวัดบางเตยนอก ได้มีการวางแผนและการปฏิบัติงาน โดยให้ครูผู้สอนทุกระดับชั้นจัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมการค้นหาคัดกรองนักเรียนที่มีภาวะถดถอยด้านการเรียนรู้ กิจกรรม PLC ครูร่วมวางแผนแก้ปัญหา กิจกรรมครูสอนเสริมเริ่มนับใหม่ ฝึกทักษะในการคิดเลขเป็น กิจกรรมห้องสมุดมีชีวิต พิชิตการอ่าน เพื่อส่งเสริมรักการอ่าน กิจกรรมอ่านทุกวัน เขียนทุกวัน ท่องสุขคูณพาเพลินทุกวัน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมช่วงเช้าก่อนเข้าเรียน กิจกรรมนิเทศการเรียนการสอน 100% ผู้บริหารได้ติดตามการเรียนการสอนในห้องเรียน กิจกรรม PLC ถอดบทเรียนจากโครงการ กิจกรรมลดความเครียดส่งเสริมสุขภาพจิตทางด้านกีฬาสีภายใน สัปดาห์วิชาการ ส่งเสริมอาชีพให้แก่นักเรียน กิจกรรมทั้ง 8 กิจกรรม ได้นำมาวิเคราะห์การใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักพอประมาณ พอประมาณกับเวลาที่ใช้ดำเนินกิจกรรม พอประมาณกับความสามารถของครู ผู้ปกครอง ผู้เรียน ที่จะช่วยกันดำเนินงาน พอประมาณกับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่นำมาใช้ในการดำเนินกิจกรรม และพอประมาณกับงบประมาณที่ใช้ในการทำโครงการ หลักการมีเหตุผล ยึดหลักการบริหารงาน โดยมีส่วนร่วมทั้งครู ผู้เรียน ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน และกรรมการสถานศึกษา หลักภูมิคุ้มกัน มีการตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และเตรียมจัดกิจกรรม รับผิดชอบด้านต่างๆที่ชัดเจน มีการประชุมปรึกษาหารืออย่างสม่ำเสมอ ตามกิจกรรม PLC มีการประสานงานกับกลุ่มเป้าหมาย ครู ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้เกี่ยวข้อง เงื่อนไขคุณธรรม ความรับผิดชอบในหน้าที่ของครู นักเรียน และผู้ปกครอง ตรงต่อเวลา เงื่อนไขความรู้ นักเรียนได้รับการฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ การจัดวางบุคคลให้เหมาะกับงาน นำสู่สมดุลอย่างมั่นคงและยั่งยืนใน 4 มิติ คือสังคม การอยู่ร่วมกันอย่างสันติในสังคม รู้จักยืดหยุ่นออมชอม ให้อภัยและเอื้ออาทร ทำงานร่วมกันอยู่อย่างมีความสุข ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจ นักเรียนรู้จักการประหยัดในการใช้สมุดหนังสือดินสอ การประมาณค่าใช้จ่ายสอดคล้องกับกิจกรรม สิ่งแวดล้อม ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยในโรงเรียน เรื่องการเรียนและการทำงานร่วมกัน วัฒนธรรม มีความเอื้ออาทรตามวิถีไทย สรุปผลการดำเนินโครงการ จากที่ได้ดำเนินโครงการ 8 กิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ผลที่ได้ ภาวะถดถอยลดลง และนักเรียนมีพัฒนาการดีขึ้นมากตามลำดับดังนี้ 1. ด้านการอ่าน จาก 86 คน ลดเหลือ 16 คน ที่ยังต้องส่งเสริมและพัฒนาต่อไป คิดเป็นร้อยละ 5.33 ด้านการเขียนจาก 64 คน ลดเหลือ 13 คน ที่ยังต้องส่งเสริมและพัฒนาต่อไป คิดเป็นร้อยละ 4.33 ด้านการคิดเลขจาก 76 คน ลดเหลือ 9 คน ที่ยังต้องส่งเสริมและพัฒนาต่อไป คิดเป็นร้อยละ 3.0 หลังจากการดำเนินกิจกรรมทั้ง 8 กิจกรรมพบว่า นักเรียนมีพัฒนาการด้านการอ่าน การเขียนและคิดเลขได้ ตลอดทั้งลดความเครียดและสุขภาพจิตของผู้เรียนอยู่ในระดับดีมาก